ไม่ข่าวเลย
โทษทีโทษทีพี่เอง จังหวะรอแล้วไม่ได้ส่งสัญญาณ
เออ
เออไม่ส่งซิกกันเลยอ่ะ
หันมาเดินมาแล้ว
เอาไปนะงั้นพี่วิน
เอาวินขาพร้อมไหมลูกวันนี้
ครับ พร้อมมากๆเลยครับ
พาทุกคนไปออกเดทหนอ
ใช่ครับ ก็คือคอนเซปต์ของ WinHolidateFancon Presented by Lazada เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นคอนเซปต์ที่พาทุกคนไปทริปไปออกเดทด้วยกันในสถานที่ต่างๆ
เห็นว่าช่วงที่ผ่านมาคุณหนักมากเพราะซ้อมแบบ
เตรียม
ใช่ ซ้อมหนักมากครับ แล้วก็มีช่วงที่ผมจะแวบหายไปนิวยอร์กด้วย ช่วงนั้นก็คือแบบพกกีตาร์ไปซ้อมไปอะไรซ้อมเพื่อแบบให้เพราะมันใกล้วันคอนมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็พยายามแบบซ้อมอยู่ตลอด
แปลว่าจริงๆถึงจะไปทำงานที่ต่างประเทศแต่ก็
ใช
ก็
จะต้อง
่พกกีตาร์ไปซ้อมด้วย แล้วก็ไปเต้นเต้นลมๆอยู่ที่นู่นอยู่
จริงเหรอ
ตอนว่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ตื่นเต้นมากๆใช่ครับ
แปลว่าคอนนี้คือวินแบบทุ่มเทมาก
ใช่เต็มที่มากๆเพราะว่าเป็นแบบว่าแฟนคอนครั้งแรกเดี่ยวในประเทศไทยของวินด้วยครับก็เลยตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็รอที่จะเจอแฟนๆทุกคนแล้วครับ
จะพาแฟนๆไปเจอกับอะไรบ้าง
ตอน เออ
โอ้โฮหลากหลาย
อ่า
ครบรสมากคือต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่แบบว่า run through เมื่อวานมีโอกาสได้ run through ครบเต็มโชว์เรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยแทบจะไม่มีข้อผิดพลาดเลย
โอ้โห
เพราะว่าเราวางแผนมาดีมากทีมงานทุกคนนี่เต็มที่แล้วอะเป๊ะทุกระเบียบ
อ่า
โอ้โห
นิ้ว
นี่
ก็เลยแบบพยายาม
เล่าหรืออวด
เล่าหรืออวด
อะไรอวดอวดอวด
เออพอได้ข่าวว่าคอนนี้มันคือความทุ่มทุนสร้างด้วยเออ
ใช่ครับผมเราก็ใส่จัดเต็มคือด้วยความที่เรามีโอกาสได้ขึ้นคอนค่อนข้างบ่อยแล้วอย่างเงี้ยทำให้เรารู้ว่าเออตรงนี้มันควรเป็นอย่างงี้นะ
เออ
transition มันควรต่ออย่างงี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เสนอไอเดียอยู่ตลอด
เป๊ะทุกอย่างรวมทั้งการเต้นด้วย
ใช่ อะไรนะครับ
<laughs> จำท่าได้
ผมจะพยายามจะทำให้ดีที่สุดพยายามจะ
ไม่ใช่เมื่อกี้
จำ
ไม่ใช่แต่เมื่อกี้คุณย้อนไปที่คุณบอกคุณรัน
ทำให้ดีที่สุด
คุณ
ทูไป
แล้วดู
รันทรูเป๊ะ
มากนะ
เป็น
มาก
เป๊ะมากครับเป๊ะ
ทุกอย่าง
เออ
ก็เดี๋ยวดูวันจริงว่ามันจะแบบตื่นเต้นมีความตื่นเต้นเข้ามาแทรกแซงหรือเปล่าแต่
เออ
อ่ะแต่พอได้แต่พอเมื่อวานเนี่ยที่ได้
ว่าแบบ จะทำให้ดีที่สุด
ได้รันทรูไปได้ซ้อมไปเป็นไงบ้าง
ลองมาดู
ดีครับดีมากเลยครับแทบจะเหลือพวกจุดบกพร่องนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าพยายามแก้ให้เร็วที่สุดแล้วก็วันนี้น่าจะออกมาอย่างสมบูรณ์แบบ
แสง
มันเป็น
มากที่สุด
เออแสงสีเสียง
มันเป็น
prop ตะการตาสิ่งที่เราอยากเอามาขึ้นโชว์นี่ก็คือพร้อมทุกอย่าง
พร้อมทุกอย่างครับเรื่องเอฟเฟกต์เรื่อง
เออ
production อะไรเต็มที่แน่นอนครับอยาก
เขาบอก production ใหญ่มากใหญ่จนแบบว่าขนลุก
<laughs> ใช่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ครับ
<laughs>
ทุ่มทุนไปเยอะขนาดไหนสำหรับ production บิน
เออ
เนี่ย
โอ้วันนี้ไม่ทราบเลยครับวันนี้ฟังค่ายครับใช่
เออ
ไม่แบบว่าเมื่อวานเนี้ยคือได้เห็นแล้วมันเหมือนที่เราคาดหวัง
เหมือนครับเหมือนก็คือเราวางเราคุยตั้งแต่เห็นภาพในจอจนเมื่อวานมีโอกาสได้เห็นของจริงทุกอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตรงตามที่เราพวกเราคุยกันไว้หมดครับ
Guest รับเชิญ
ใช่
guest รับเชิญ
เกส
guest รับเชิญใช่ไหมครับ
ขนมาจุกๆเหมือนกัน
จุกๆแน่นอนครับที่ประกาศไปแล้วมี2ท่านนะครับก็คือพี่เนเน่แล้วก็พี่มิกเฉลิมศรีนะครับแต่ว่า
เออ
ยังมีอีก2ท่านที่ยังไม่ประกาศ
เอ้ย
อ่ะอย่างอ่ะเอาอย่างนี้ก่อนแสดงว่าเพลงใหม่ที่เพิ่งปล่อยมาเราก็จะได้ฟัง ถูกไหมเออ
แน่นอนครับจะได้ฟังสดๆครั้งแรกที่แรกเลยครับที่นี่วันนี้ครับ
เออ
อ่า
เพราะว่าเขามีคนแอบมาเพราะว่าก็ step ท่าเพลงนี้ก็วินเตรียมมาอย่างดี
เออ
แน่นอนรอติดตามเลยครับรอติดตาม
ทำไมชอบเสียงจังเมื่อกี้ชอบเสียงแน่นอนเมื่อกี้ว่า
<laughs> เราก็จะแบบฟ้ารักพ่อนะ
เออ
เออว่าแสดงว่ามีเตรียม
มีแสดง
ไม่บอก
ไว้เหรอ
ว่ามีเพลงที่เต้นมีเพลง
ไม่บอกไม่บอกไม่
อ้าว
นี้อ่า
บอก
เออ
แต่กับ guest รับเชิญนี่จะมีเซอร์ไพรส์
แต่ว่า
collab กันยังไงฮะ
อะไรนะฮะ
กับแขก guest รับเชิญเนี่ยจะมีคอนเซอร์ไพรส์
กับแขกกับ guest เรา
collab กันมากน้อยขนาดไหน
โหต้องบอกว่ามันจะร้อยเรียงไปตามซีนแล้วแบบทุกคนจะแบบรู้สึกว่าทุกอย่างมันผ่านไปเร็วมากๆเพราะว่าจริงๆเราจะมี guest เป็นความลับอยู่ที่ทุกคนยังไม่รู้อีกแล้วจะไปเห็นพร้อมกันในโชว์ครับผม
มีเยอะไหมเนี่ยมีเยอะไหมเนี่ย
มี guest ลับด้วยเหรอ
ประมาณ200กว่าคนได้
โอ้โห
ไม่ใช่
ก็คือทีมงานทั้งหมด
ไม่ใช่
เวทีรับไป
เลย
เมื่อกี้บอกว่ามี
ไหม
guest พิเศษอีกสองคนอ่ะไม่
ใช่ครับ
เออ
ต้องบอกชื่อแต่บอก character ที่ว่าถ้าเขาออกมาแฟนๆจะเห็นจะ
character เนี่ยบอกเป็นเพศก่อนเลยกัน
เออ
อ่า
เป็นเพศ
หนึ่งคือ
ผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่ง
เอา
เออ แล้วอ่ะแล้วอ่ะเอาแค่นี้เหรอ
ใช่ บอกแค่นี้
เอาแค่นี้เหรอ
ไม่ได้
พอแล้วพอแล้วไม่ได้มันแบบ spoil เยอะไม่ได้จริงเดี๋ยวทุกคนไม่ตื่น
เมื่อ กี้บอกว่าเมื่อกี้
เออ
เต้น
อ่ะไม่ใช่ก็บอกได้ไงว่าผู้หญิงคนนี้แบบ
เขา
เออยังไง
ทำไมเป็นคน
พิเศษยังไง
บอกไปเดี๋ยวทุกคนก็เดาแล้วทุกคนจะต้องรู้แน่นอนไม่เอาไม่บอกไม่บอกไม่บอก
อ๋อ เออ
ใกล้แล้วใกล้แล้วอดใจรออีกนิดเดียวฮะเดี๋ยวได้เห็นฮะ
เออ ทำไมเลือกสองคนนี้อะ
<laughs> เรานี่ก็จะรู้ให้ได้เลยนะ
อ้าวก็
อยาก
มันมีความ
จะได้กรีดทัน
เอออยาก
relate กันอยู่
กรีดทัน
เออเออเออ
มันมีความ relate กันอยู่คือทุกคนแบบว่าพอได้พบกับสองท่านนี้ก็คือรับรองว่าอ๋อกันหมดแน่นอน
อ่า
อ๋อหรือกรีด
อ๋อกรีซกรีซด้วยอ๋ออ่ะอีกคนหนึ่งเนเน่ยังไม่พูดถึง
กรีดด้วยอ๋อด้วย ครับ
เออในนี้นิดนึง
พี่เนเน่ครับก็เป็นพี่ที่เรียกว่าเริ่มเล่นการแสดงกับผมเรื่องขั้นกูตั้งแต่เรื่องแรกของผมเลยครับก็พอมีโอกาสปุ๊บแล้วเราก็มีเพลงด้วยกันด้วยเพลงวาเคก็เลยรู้สึกว่าถ้าพี่เนเน่มาร่วมร้องด้วยกันเนี่ยน่าจะสนุกมากแน่นอน
วินดูมีความสุขมากเลย
ครับ
ทั้งที่ช่วง
กับการทำงานครั้งนี้
กับแฟนคอนครั้งเนี้ย
โหดีใจมากๆเพราะมันเป็นครั้งแรกของเราด้วยแล้วก็เราเป็นคนที่วาง concept ตั้งแต่แรกแล้วก็ร่วมทำทุกอย่างมาทุกขั้นตอนตั้งแต่ step แรกจนถึงวันนี้ครับเราก็รู้สึกว่าเราดีใจมากๆแล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่จะนำออกมาให้ทุกคนได้รับชมแล้ว
พอถึงวันนี้เออ
ทั้งที่เป็นช่วงเวลาที่มันหนักมากเลยนะ
ครับ
ไอ้แฟนคอนครั้งเนี้ยเพราะว่างานแต่ละงานที่มันเข้ามา
ครับก็ ดีใจมากๆเพราะว่าเราตื่นเต้นด้วยที่ว่าเราจะได้เจอแฟนๆที่มาดูเราเดี่ยวๆครั้งแรกแบบเต็มๆทุกคนอย่างเงี้ยครับ ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกมีความสุขแล้วอะรู้สึกอยากจะนำความสุขที่ผมมีอยู่ตอนนี้มอบให้กับทุกคนแล้วครับ
แล้วงั้นวินงั้น line up เพลงมัน relate กับช่วงชีวิตของวินแต่ละช่วงมายังไงอะที่เลือกมา
เพลงเหรอครับ
เพลงที่เรา
ใช้เพลง line up เพลงที่เราเลือกมาเนี่ย
line up เพลงที่เราเลือก
line up เพลงใช่ไหมครับอ๋อ
เออมัน relate กับช่วงชีวิตของวินยังไง
คือในเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นครับคือในโชว์เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเราจะเล่าไปตามสถานที่ต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งแต่ละเพลงเนี่ยก็จะ relate ไปเกี่ยวกับโชว์นั้นๆสถานที่นั้นๆว่าทำไมผมถึงเลือกเพลงแต่ละเพลงใช่แล้วเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังในโชว์ครับ
อย่างที่บอกอันนี้คือครั้งแรกของ fan con
ใช่
ถ้าครั้งนี้ติดใจแล้วอยากทำอีกนี่
ครับ
แฟนๆเรียกร้องนี่จะทำอีกไหม
ยินดีฮะแต่ขอเวลานานนิดนึง
เอ อ อ๋อ เพราะอะไรเพราะอะไร
<laughs> ต้องเตรียมตัวใหม่ซ้อมใหม่ใช่
อ๋อ
แล้วคุณมีเวลาเหรอแผนคุณยาวไปถึงปีหน้า
นั่นน่ะสิ <laughs> ก็อาจจะต้องทิ้งช่วงนิดนึงแล้วเราขอแบบเตรียมตัวขอคิดคอนเซปต์ใหม่ที่มันเจ๋งๆก่อน
นั่นน่ะสิเออ เออเออ เดินทางมาถึงตอนเนี้ยมี fan con ครั้งแรกในชีวิตอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆที่คอย support คุณบ้าง
โอ้อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆเลยครับตั้งแต่แฟนๆที่แบบว่าติดตามผมตั้งแต่วันแรกเลยจนถึงวันนี้หรือว่าใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามผมก็ตามนะครับก็อยากจะขอบคุณมากๆที่คอย support คอย support กันตลอดคอยช่วยเหลือกันตลอดในทุกๆเรื่องนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ครับจะได้เจอกันแล้วแล้วก็จะได้มอบความสุขให้กับทุกคนแล้วครับ
มีบัตรขายออนไลน์ด้วย
ใช่ครับผมก็
ดูออนไลน์สตรีมมิ่ง
สำหรับใครนะครับที่ไม่สะดวกเดินทางมาหรือว่าอยู่ต่างประเทศอยู่นะครับก็สามารถรับชมสดๆได้พร้อมกับคนที่มาที่นี่เลยครับผ่าน live streaming นะครับแล้วก็สามารถซื้อบัตรทาง Thai Ticket Major ครับ
ภาพคมชัดเหมือน แฟนหน่อยได้ไหม
ได้ครับ For those who are not available to come here, you guys can purchase the tickets through the Thai Ticket Major. You can watch it on live streaming as well.
โอเคไหม
โอเคขอบคุณจาวินลูก
ได้เลยครับ
คร
ขอบคุณค่ะเอา
ขอบคุณมากครับ
ับ
insert
หล่อจังเลยค่ะ
สุด
<laughs>
<laughs> หัวเราะคือไม่ปฏิเสธเลยนะ
ๆหัวเราะคือ
มันแน่นอนอยู่แล้ว
มาถึงยิ้มได้เลย
มันแน่นอนอยู่แล้วมันเป็น
เออ
อ่า
เรื่องอันนี้อ่ะคุณวินหนึ่งสองอีกทีลูก
อ่ะ สองสาม